สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสสุดยอดยนตรกรรมที่อาจไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงรถที่ผสมผสานความหรูหรความแรงและความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบและนี่คือ 2026 Lamborghini Gallardo Motorhome การตีความครั้งใหม่ของแบรนด์กระทิงดุที่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ซูเปอร์คาร์แต่เป็นซูเปอร์โฮมบนล้อที่ใครเห็นก็ต้องหันมามองด้วยความตื่นตะลึงและแน่นอนว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักทุกรายละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรถคันนี้กันแบบเจาะลึกชนิดที่เรียกว่าถ้าคุณได้ฟัง จบคุณจะรู้สึกเหมือนได้ลองนั่งได้ลองขับและได้สัมผัสด้วยตัวเองเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกของเจ้า Gallardo Motorhome กันก่อนหลายคนอาจสงสัยว่าLamborghini กับ motorhome มันจะเข้ากันได้ยังไงเพราะปกติเราจะนึกถึง Lamborghini เป็นซูเปอร์คาร์ที่เตี้ยลู่ลมดุดันและแรงสุดๆแต่พอมาถึงการพัฒนาในปี 2026 แบรนด์ได้ฉีกกรอบความคิดออกไปด้วยการสร้าง motorhome ที่มี DNA ของ Gallardo อย่างครบถ้วนภายใต้รูปทรงรถบ้านที่ใหญ่โตภายนอกยังคงรักษาเส้นสายคมชัดแบบอิตาเลียนดีไซน์ ลากเส้นไฟหน้าให้ดูดุดันเฉียบแหลมเหมือนกระทิงกำลังจ้องเหยื่อกระจังหน้า และช่องดักลมขนาดใหญ่ ถูกออกแบบ ให้สมดุลกับตัวถังที่ยาวและสูงขึ้นการจัดการอากาศพลศาสตร์ถูกคิดมาอย่างรอบคอบแม้จะเป็น motorhome แต่ก็ยังคงความรู้สึกเหมือนกำลังมองซูเปอร์คาร์ขยายร่างตัวถังภายนอกใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนต่อแรงบิดและแรงลมทำให้รถไม่รู้สึกเทอะทะเหมือน motorhome แบบดั้งเดิมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ถึง 24 นิ้วดีไซน์ลายพิเศษ ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Gallardo รุ่นดั้งเดิมเสริมด้วยยางสมรรถนะสูงที่2หามารถรองรับทั้งความเร็วและน้ำหนักของตัวรถไฟท้ายเลดดีไซน์สามเหลี่ยมเฉียบคมเป๊ะเอกลักษณ์เส้นสายไหลไปจนถึงกันชนหลังที่ออกแบบให้มีท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่วางตำแหน่งไว้สูงขึ้น เพื่อให้สมดุลกับตัวถังที่ยกสูงกว่าเดิม เมื่อมองด้านข้างสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และความสปอร์ตเส้นโค้งที่ลากยาวจากด้านหน้าไปด้านหลังยังคงรักษาความรู้สึกของรถซูเปอร์คาร์อยู่แต่ออกแบบ ให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ซ่อนอย่างแนบเนียนในตัวถังโดยไม่ทำให้ภาพรวมดูเทอัฐบานประตูออกแบบเป็นสไลด์อัตโนมัติเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์กันชนเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานเวลาเดินทางท่องเที่ยว พูดถึงสมรรถนะของเจ้าตัวนี้กันบ้างบอกเลยว่า Lamborghini ไม่ทำให้ผิดหวังแม้เป็น motorhome แต่หัวใจข้างในยังคงเป็นซูเปอร์คาร์เต็มตัวขุมพลังที่ติดตั้งคือเครื่องยนต์ V10 ขนาด 5.2 ลิตรพัฒนาใหม่ล่าสุดเสริมด้วยระบบไฮบริด electric motor ให้กำลังรวมมากกว่า 750 แรงม้าสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 2 วินาที ซึ่งถ้าเทียบกับ motorhome ทั่วไปบอกเลยว่านี่คือความเร็วเหนือมนุษย์ และยังคงรักษาความเร็วสูงสุดได้ถึง 280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งๆที่มีน้ำหนัก และขนาดใหญ่กว่า Gallardo รุ่นสปอร์ตหลายเท่าระบบขับเคลื่อนเป็น AWD ขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมแรงบิดอัจฉริยะที่สามารถปรับการกระจายกำลังให้เหมาะสม ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางโค้งทางเขาหรือแม้แต่ถนนลูกรังก็สามารถขับได้อย่างมั่นใจช่วงล่างใช้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ สามารถเลือกโหมดขับได้ทั้ง Comfort Sport และ Off-road ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินชื่อ Lamborghini กับโหมด Off-road ใน motorhome เบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ให้พลังหยอ